ข้าวเหนียวข้าวเหนียว
เอามาไอ้กินสิบอกเนี่ย
โอเคอันนั้นเลยให้มากิน
พอมาแม่
สวัสดีค่ะพี่น้องมาค่ะวันนี้พบกับตุนพากินนะคะเนาะวันนี้พาทุกคนมากินข้าวแล้วค่ะอันนี้คุณน้ามาจากกรุงเทพเนาะค่ะเนาะ
ว่า
ก็เลยมาเที่ยวอยู่บ้านตุนค่ะ
มาจากกรุงเทพค่ะ
วันนี้ก็เลยอยากมาชมบรรยากาศบ้านๆเนาะค่ะเนาะไกลกัน
มันจะมากินก้อยกินก้อยอยู่
ก้อยเราอยากกินก้อยก็เลยมื้อเช้าก็เลยให้แฟนไปซื้อเนื้อมาก้อยจ้ะ
บ้านปลาอยู่บ้านนั่น
ตุนก็เลยได้แกง หน่อไม้ใส่กะทิค่ะพี่น้องวันนี้ก็แกงเป๊ะ อันนี้แกงเป๊ะหน่อไม้เนาะค่ะเนาะ
อันนี้ก็นำ
อัน้นี้ <laughs> ก็มีน้ำแน่จักน้อยเนาะค่ะเนาะพี่น้อง
ก็น้ำ
นี่
เนาะกับบรรยากาศ
ก้อย
ก้อยขมๆก้อยขมค่ะพี่น้องมาค่ะกินน้ำกันจ้ะแซ่บๆเลยจ้ะมื้อนี้เนาะ
ก้อยขมนี่ เยี่ยมเยี่ยมนี่ กินน้ำพักแพ้วเนี่ย
ผักอะอันนี้ก็มีผักแพรว ผักแพรวอันนี้ผักแพรวเนาะค่ะเนาะ
ข้าวเหนียวมีทั้งข้าวเหนียวมีทั้งข้าวเจ้า
ข้าวเจ้าก็มีข้าวเหนียวก็มี <laughs> อันนี้เอาไว้เด็กหน่อยก็ได้มั้ง
เจ้าข้าวเหนียวละเขาก็ป้นกันเลยหูเอานะ
เอาไว้เล็กน้อย
มาค่ะพี่น้องกินน้ำกัน
เจ้า
โอ้ยขมขมอำลำแซ่บแซ่บ
จ้า แซ่บ
ต้มแซ่บเนี่ย
ข้าวเหนียว กินข้าวเจ้าก็ได้มั้งฮะ
น่าเอา
ว่ากินข้าวเจ้าก็ได้
บอลเอาเท่านี้แหละ เล็กน้อยก็บอกกิน
คุณนาอยากมาชมบรรยากาศค่ะพี่น้องเพราะว่าเห็นตุนท้ายลงเนาะบรรยากาศดีค่ะก็เลยมาเที่ยวเราก็บ่เคยมาเพราะเทือจ้ะ
สุดยอดสุดยอด บ่เคยมาจักเทื่อ
บ่เคยมาจักเทือหลงมือนึงหันไปหอดจุดชมวิวแล้วตุนว่า ขึ้นไปย่างทางพูดมันอยู่ทางใต้อีกจักน้อย
มาเด้อมาเด้อพี่น้องข้าวเช้า
มาเด้อมาเด้อพี่น้องกินข้าวเช้าจ้ะนี่4 โมง
พักกันหลายหลาย
มาได้สองตา
สองตา สองตานั่งโซกันอยู่
นั่นสองตามาเด้อสองตาพาจะคุยกันมาได้กินเลยเขา
ណាអូយជឿនចូលហូបបាយเอาរុយកជ្រុន
ไม่จังมันตะละ
เนี่ย
เอา
ไว้นั่งตรงก็ได้
กินก้อยผมมันก็ต้องมีคู่กับตัวนี่นี่ข้าวดอง
ហូបទៅ សិន
อันนี้ดอง
สมุนไพรหอมตำเล่น
เอาទៅ เอาតែនេះ នំ
ว่ากินแล้วคึกเราคัก
อันนี้ ราก
ជូនเอา
แล้วว่ามัน
อันนี้คือ
ហូបបាយ
คักคักคึกคึกบ่เนี่ย
รากตำลึงนะคะ
ជ្រុ ន
รากตำลึงค่ะพี่น้อง
เอาหลับตำลึงสิ
เขาเอาลง
แมน
YouTube ได้ยังวันนี้ <laughs> บ่มียี่ห้อว่าเป็นหยัง
บ่มียี่ห้อบ่เป็นหยังเนาะอันนี้คือดองรากตำลึง
นากู ตุกีนุฟองโหมินา
เด็กๆไปข้างนอกกันไปร้านค้า
เด็กก็บ่กินข้าวเด็กหน่อย
บ่
ขยับมัน
พอกันกันยังซี่แหละ
เดี๋ยวใบกระสายใบตะนับนั่งอยู่ใบกระสายเอากุญแจกระบะ เอามันขับมาคนนี้
เหยียบทางนู้นก็ได้
เอากุญแจ
แมงวันก็หลายพี่น้องแขกบ่ได้รับเชิญก็หลาย
เดี๋ยวใบตะนับใบกระสาย
นะกระดาษมันโนวินให้ได้เนาะหมดตามหมดติด
อันนี้ทัตติก
เรือวกผมนั่งปะ
อุ้ยผมกระดาวเต้สำเนียงอิบเตียกระดาวจะนี่ทิศ
นี่
โอตีสิหายได้เนี่ย ในเวลานอนผมนะ
อุ้ยแมงวันไหมพี่น้อง พี่ค่ะก้อยขม
บาง
ก้อย
ทำไมมา
แค่ในวันนำเขาได้เก่า
ไอ้รากไอ้ตำลึง รากตำลึงตัวผู้
เป็นในสูตร
มันเป็นไอ้
แก้ปวดนิ้ว
ดีเนาะ เป็นในสูตรดีเนาะ
ยา
นิ้ว
สูตรได้ปุ๊บ
ลองเบิ่งแล้วลองพิษลองถึงเบิ่งแล้วเนาะ
ว่าอัน
โลมไม่รู้ล้ม
เพื่อ รักมันจะรังดักเรา
เอาอันไม่ยิ่งกินก็แต่ว่าที่อย่างเดียวตัว
ขึ้นบ่ลงแม่นว่านั่น
ไม่คือกัน
ขึ้นมาลง
ขึ้นยังบุกขึ้นบ่ลง
ขึ้นต้นไม้
ขึ้นต้นไม้
ว่ามันเคลื่อนคือยังจะลงเมื่อวานคันว่ามันคือหัวสวมเลย
แล้วมันจะเป็นก้อนมันจะเป็นแบบเงี้ยๆไว้ก็แบบเป็นจะเป็นหัวนะไปกดหัวเล็กไว้กดลึกตุ้ยเต่า
เออ
ไปอย่างกระโสมหน่อย
เราดูโตมาดำมาเรื่องโต
เนาะ
นะได้เอาดำตัวนี้ ดำนั้น
นี่ดำใส่
หลายบอลเราใหม่
ใกล้
ใกล้
เดี๋ยวนี้เรามา
เด้ นี่แหละก็สับได้มาไม่กี่หน่อละเอาหมดเลยน่ะ
หลายนอยอยู่เลยกับพออยู่
หลายอยู่แต่หางนอนหน่อยๆแล้วมันเป็นแมงเจาะ แมงเจาะได้มาสองหน่อ
พี่วามาเร็วลูกเร็วกินข้าว
มันมาหรอบ่
ลูกชิ้นเนี่ยมา
อะไรว่าไปตั้งนานได้3 ขวด
โอ้โหพี่ปอต้อนรับสปาย พอไหมอ่ะ
รถดับอยู่กลางทาง
อะไร
ไอ้นกมันเขา ดับอยู่หน้าปากซอย
ฮะ
อะไร
รถมันดับอยู่บัง
รถ
ดับ
ไก่
เป็นอะไรดับ
พี่นก
น้ำมันหมดบ่
อ๋อไม่อันนี้รถนี้ไม่มีเกียร์นะอันนี้รถ
บอ อันนี้ มันบ่
ไม่
ดาวอมเนี่ย
ไป
หนูจะถอนเกียร์แล้วมันหาไม่เจอมันก็เลยดับ
เออ ไม่ไปกินข้าว
นี่ไง
เนี่ยเนาะ
เบลแม่บอกให้น้องนอนได้แล้ว
นี่นั่งของบ้าน
โอ้น้องเล่นอยู่
นี่อะไรอ่ะ
เดี๋ยวมันขึ้นรถ
ไม่นอนหรอก
แหนมเอาลูกชิ้น
นี่เหรอ
น้องเล่นอยู่ปล่อย
เอาไปให้น้อง
นั่งพี่ด้วยนะน้องวา
ตังโก้กินด้วยเนี่ย
เออเอาไปป้อนน้องหน่อยนี่
เอาไปน้องตังโก้กินด้วย
เดี๋ยวแม่จะอิ่มแล้วเดี๋ยวแม่ไปป้อนน้องก็ได้ เดี๋ยวน้องเล่นอยู่เดี๋ยวแม่ไปป้อนน้องเอง น้องมือเปื้อนหน่อย
ได้เลย
ไปแล้ว มาเด้อพี่น้อง ใครเด็กกำลังเขามาเบิ่งกะ วันนี้หน้าเรามาเยี่ยมนะคะเนาะเรามาหาอยู่สวน จุดชมวิวพญากูปรีอันนี้บ้านสวนติดภูเขานะคะของตุนนะคะเนาะ
เดี๋ยวกินแล้วจังขึ้นไปเที่ยว
บ้านสวนติดภูเขานี่ อันนี้คือวิวหลังบ้านนะคะเนาะอันนี้หลังบ้านอันนี้ข้างหน้าบ้านนี่ฟังทางพูนนะคะเด้อ ตุนบ่ได้ไปถ่ายให้เบิ่งเนาะเดี๋ยวสิถ่าย ให้พี่น้องได้เบิ่งกันนะคะเนาะ
กินไหมเนี่ย
เดี๋ยวขอเวลากินข้าวก่อนค่ะ เดี๋ยวกินข้าวก่อนจักหน่อยเนาะ
พี่น้องเมื่อกี้แม่แกงหน่อไม้ลูก
มาค่ะพี่น้อง
กินข้าวไปทำไม
นี่พาทุกคนมาจุดชมวิวพญากูปรีนะคะ นี่ค่ะ จากที่เฮากินอาหารแล้วเฮาก็มาเที่ยวกันนะคะ คุณน้ามาเที่ยวนำนะคะเนาะ มา
เราเคยมาจักเทื่อเทื่อแรก
<laughs> น้าบ่เคยมานะคะ จุดชมวิวพญากูปรีนะคะสวยงามสวยงาม
วิว โอ้สวยงามสวยงามขนาดเลย
วิวสวยมากๆเลยค่ะ ตอนนี้ฝนก็กำลังลิ่นๆนะคะเนาะ ฝนก็กำลังตกลิ่นนะคะเนาะ อากาศดีมากเลยค่ะ แดดบ่ออกนะคะ สบาย นี่ค่ะ บรรยากาศ อันนี้ก็จะมีหม่องจอดรถให้นะคะ ก็สิมีหม่องจอดรถแล้วก็สิมีห้องน้ำนะคะเนาะ โอเคค่ะ ไป เดี๋ยวเราพาไปเบิ่งหม่องจุดชมวิวกันนะคะเนาะ อย่าลืมกดติดตามช่องตุนพากินน้ำนะคะ เด้อ ช่อง YouTube นะคะเนาะ ไป นี่ค่ะ บรรยากาศนะคะเนาะมื้อนี้อากาศดีดีค่ะ พี่น้อง แดดก็บ่ออกค่ะ อากาศดีมากๆเลยค่ะ ไป เดี๋ยวตุนพาไปบึงข้างหน้ากันเลยนะคะเนาะ ไปกับพี่น้อง ไป เดี๋ยวพาพี่น้องไปบึงข้างหน้ากันนะคะเนาะ บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะมื้อนี้อากาศดีมากๆเลย คือแดดบ่ออกนะคะ อันนี้ก็มี นักท่องเที่ยวมาเยอะแยะเลยค่ะ สวนนะคะเนาะ บ้านสวนติดภูเขาเนาะ บ้านสวนติดภูเขาก็คืออยู่ตรงนั้นนะคะ นี่นะคะ ข้างล่างนี่นะคะ ทีนี้ลงไปมันสิติดกกไม้จักหน่อยเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็จะเป็น ซุ้ม ชลประทานนะคะเนาะ เขามาหลอกคลองนะคะเด้อ อันนี้เขามาหลอกคลองนะคะเนาะ ให้มันกว้าง แล้วก็สิให้น้ำมันกักน้ำแล้ว ไปเดี๋ยวพาทุกคนไปเบิ่งบ้านตุนพากินนะคะ เดี๋ยวพาทุกคนเบิ่ง เห็นบ่เนาะพี่น้องเอ้ย ค่ากกไม้ไหมพี่น้อง อาจสิบ่เห็นกันนะคะเนาะ นี่ค่ะ บรรยากาศมื้อนี้นะคะ อากาศครึมๆนะคะ อากาศดีมากๆเลยค่ะพี่น้อง แต่คันช่วงหน้าหนาวนี่สิดีกว่านี้ค่ะ เพราะว่า หมอกนี่เต็มเลยค่ะพี่น้อง หมอกเต็มเลยค่ะ คือจังภาคเหนือเลยค่ะพี่น้อง อากาศดีมากๆเลยค่ะ อันนี้ก็ยามมื้อเช้าก็อากาศดีมากๆเลยค่ะ ลมเย็นสบายนะคะ นี่แหละค่ะถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งกันนะคะ บรรยากาศจุดชมวิวพญากูปรีนะคะ ที่บ้านที่ภูสิงห์นะคะ ที่อำเภอภูสิงห์ จังหวัดศรีสะเกษนะคะ ไปพี่น้อง นักท่องเที่ยวกันหลายค่ะตอนนี้ มาค่ะอันนี้ถ่ายบรรยากาศข้างล่างนะคะให้ทุกคนได้เบิ่งนะคะเนาะ อันนี้รถแมคโครก็กำลังทำงานกันนะคะกับรถดำนะคะเนาะกำลังขนดิน กำลังทำงานกันอยู่ ตุนก็ได้ขึ้นไปนั่งเล่นอยู่ในเกาะนะคะมาแล้วเมื่อกี้เนาะพี่น้อง ไปนั่งเล่นอยู่บนเกาะแล้วก็สิมีถ้ำนะคะ บัดนี้ก็ สิมองนี่ก็ที่ตุนเคยปลูกบักทั่วนะคะเนาะพี่น้องเนาะ ที่คนได้เคยได้เบิ่งคลิปก็อาจสิฮู้นะคะเนาะ มาฟังพี่ก็สิเป็นบ้านตุนนะคะอาจสิแนมบ่เห็นนะคะเพราะว่ามัน ค่ากกไม้นะคะพี่น้องอาจสิเหลียวบ่เห็นบ่ชัดนะคะเนาะ โอเคค่ะพาชมบรรยากาศนะคะยามมื้อแลงนะคะเนาะฝนตกลิ้นนะคะตอนนี้ก็หยุดไปแล้ว พาพี่น้องชมบรรยากาศ นักท่องเที่ยวก็เริ่มหลายแล้วค่ะตอนนี้ จุดชมวิวพญากูปรีว่าซั่นว่า ได้ยินแต่เสียงรถ หกล้อนะคะเนาะกำลังทำงานกันอยู่ตอนนี้ขมักเขม้นกันมากเลย ไป มาเด้อค่ะเด้อพี่น้องผู้ใดที่อยู่ ฟังศรีสะเกษนะคะเนาะมาจุดชมวิวพญากูปรีนะคะอยู่ บ้านแซ่ไพรนะคะบ้านแซ่ไพร ตำบลไพรพัฒนาอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษนะคะ อันนี้ นี่ค่ะที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่นะคะเนาะ แนวลงไปก็จะเห็นบ้านตุนน้ำแล้วค่ะเด้อพี่น้อง ตุนก็สิเฮ็ดบ้านสวนติดภูเขานะคะเนาะ อาจจะอยู่ล็อกตรงนี้แหละค่ะ ลงไปอาจจะเห็นอยู่ นิดๆนะคะ เพราะว่ามันบังกกใหม่เนาะพี่น้อง ติดภูเขาเลยพี่น้องอากาศดีมากๆเลยค่ะพี่น้อง มาค่ะพี่น้องมาเที่ยวกันได้แล้วค่ะ ชมบรรยากาศกันนะคะรอบๆกันเลย นี่รถก็เยอะแยะเลย ดูสิ ถึงสิโควิดคนเฮาก็อยากมาชมบรรยากาศนะคะเนาะพี่น้อง อยู่แต่กับบ้านมันก็ อยากออกมาเที่ยวบ้างล่ะคนเฮา พี่น้องเบิ่งรอบๆกันนะคะ จุดชมวิวพญากูปรีนะคะ ฟังทั้งพูนกับไปพูนทางศรีสะเกษแล้วค่ะ ทางศรีสะเกษคูคันนะคะเนาะ ไปไกลๆแล้วค่ะพี่น้อง บรรยากาศบ้านๆเฮา คนอยู่ในเมืองกรุงก็สิอิจฉาเฮาแน่ล่ะ ว่าเฮาได้มาอยู่บ้านนอก ตื่นเช้ามาก็ได้รับอากาศเย็นๆสบายค่ะพี่น้อง โอเคค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงส่ำนี้เด้อค่ะเด้อ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมกันนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นำเด้อค่ะเด้อ ฝากช่องเล็กๆไว้นำเด้อค่ะเด้อ ช่องตุ่นพากินนะคะ โอเคค่ะ คลิปนี้ก็ไปละค่ะ สวัสดีค่ะ